อืมดีละ กัปตันทีมดับเพลิงถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
ปูปูครูจะดับไฟแต่กลายเป็นว่าไฟลามยิ่งกว่าเดิมซะอีก
ไม่มีปัญหาผมจะจัดการเอง ก่อนอื่นแยกวัสดุไวไฟที่อยู่โดยรอบเพื่อกันไม่ให้ไฟลุกลามสร้างความเสียหายเพิ่ม
ปูปูดูทางนั้นไฟไหม้ร่มกันแดดใหญ่แล้ว
ไฟลามขยายวงกว้างต้องเร่งมือดับไฟด่วน ถ้าเป็นของแข็งที่ติดไฟได้ควรใช้ถังดับเพลิงชนิดโฟมกับชนิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ปิดกั้นอากาศและการเผาไหม้ปูนปูน ถ้าวัตถุไม้ขนาดใหญ่เราควรเลือกใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ฮะ แย่แล้วน้ำสำรองในถังไม่พอ ครูแซนดี้ครับขอแรงหน่อยช่วยนำท่อน้ำวางในทะเลทีครับ
ฮะ ไม่มีปัญหา
คุณครูแซนดี้พวกเราจะช่วยฮะ
ลุย
พวกเรามาช่วยแล้ว
ไปมาช่วยแล้ว อืมดีละ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน
เออขอโทษฮะครูแซนดี้เป็นความผิดของผมเองฮะ
คายจ๊ะ
ฮะ
เด็กๆไม่ควรเข้าไปใกล้ไฟเมื่อกี้เธอไม่ระวังเผลอเข้าใกล้ไฟมันอันตรายมากรู้ไหม
อ๋อ เออผมสำนึกผิดแล้วฮะ
ผมก็สำนึกผิดแล้วฮะ ผมไม่ควรเผลอหลับตอนเฝ้ายาม
ไม่เป็นไรจ้ะสำนึกผิดแล้วแก้ไขคือเด็กดี
แต่ว่า
ฮะ
ปาร์ตี้บาร์บีคิวทำพังหมดแล้ว
ขายทุกคนดูนั่นนั่นคืออะไรเหรอ
ฮะ ฮะ
ฮะจริงด้วย ดีนะที่ปูปู่เก็บออกมาทัน ตอนนี้เรามาปิกนิกกันต่อเถอะจ้า
ฉันยังเหลือเค้กอยู่ในกระเป๋าพวกเรามากินด้วยกันนะ
ฮะยอดเยี่ยมเลย
เด็กๆทุกคนจ้าพวกเรามาช่วยกันเถอะจ้า
ผมจะรีบเคลียร์พื้นที่แล้วเริ่มปาร์ตี้บาร์บีคิวกันฮะปุนปุน แย่แล้วเราถูกเต่าลากเข้าไปแล้ว ใบพัดทำงานหมุนย้อนทิศทาง
ยืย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 
ปูปู่ใกล้จะถึงแล้ว ทุกคนโปรดอยู่ในจุดปลอดภัยอย่าตามมานะ
อืม
ครูจะลองโยนห่วงชูชีพไปดูก่อนนะ
คุณครูแซนดี้ ผมจะอยู่นิ่งๆไม่สนฮะ
กัปตันปูปูถึงจุดเกิดเหตุแล้วปูนปูน
ปูปูเพลงกล่อมเด็กพัดฉันออกไปจนฉันลอยมาถึงตรงนี้
แพนดี้ไม่ต้องกลัวกัปตันปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน ห่วงยางอัจฉริยะยิงได้
ฮะ
ฮะ เออห่วงยางอัจฉริยะยิงได้
ฮะ
ยิงได้ยิงได้
ฮะ
ฮะแปลกแฮะทำไมก้อนหินขยับได้ล่ะเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ
ฮะ
ฮะนั่นเต่าทะเล ที่แท้แพนดี้นอนบนหลังเต่าทะเลนี่เองอะเต่าเลยพาออกมาล็อกเป้าหมาย ห่วงยางอัจฉริยะยิงได้
ฮะ ฮะ ขอบคุณปูปู
เฮ้อะ นั่นนั่นมัน กระแสน้ำวน
ฮะ
แพนดี้แม่เต่าต้องการความช่วยเหลือ
ลุย ฮะ
ล็อกเป้าหมาย ห่วงยางอัจฉริยะยิงได้ ว้าว ว้าวว้าวแย่แล้วเราถูกเต่าลากเข้าไปแล้ว ใบพัดทำงานหมุนย้อนทิศทาง ยืย ยืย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 ไม่ไหวแล้วกำลังไม่พอเหรอ
ปูปูลูกบอลลอยมาทางนั้นระวัง
อ๋อมีวิธีแล้ว โดบี้รับบอล เครื่องยิงจรวดปูปูยิงได้
คุณครูแซนดี้ช่วยผมดึงเชือกหน่อยฮะ
ได้เด็กๆจ้าเรามาแข่งชักเกยอร์กันนะ
ฮะ <laughs> ดีฮะ อืม
หนึ่งสองสาม
เอ้
ออกแรง
ย เอ้ย เอ้ยเอ้ ปูปูคนเก่ง
เก่งมาก
แม่เต่ายักษ์เธอรีบกลับบ้านไปเถอะ แต่ว่าต่อไปเธอต้องระมัดระวังหน่อยนะไม่งั้นฉันจะไม่กล้านอนบนหลังเธออีก
<laughs> แพนดี้หลังเต่าไม่ใช่เตียงนอนนะ
ฮะ ฮ่าฮ่าฉันขอโทษ ฉันควรคำนึงถึงความปลอดภัยตอนทำกิจกรรมกลางแจ้ง
แพนดี้เรามาเตะบอลกันเถอะ
คือคือว่าตอนนี้ฉันรู้สึกเหนื่อยจริงๆแล้วสิ
เออตอนยืนก็ยังหลับได้เหรอ
ฮะ
โชคดีที่มาทัน
ครูแซนดี้หาเราไม่เจอหรอก ฮ่าฮ่า
ต้องขอบคุณฉันที่หาที่ลับสุดยอดแบบนี้ได้
โดบี้บ๊อบบี้หาพวกเธอเจอแล้ว
พวกนายเสียงดังเกินไปเราก็เลยได้ยินหมดแล้ว
ถ้าบ๊อบบี้ไม่พูดเสียงดังพวกนายคงไม่เจอฉันหรอก
นายต้องหาที่เสียงดัง
นายนั่นแหละที่เสียงดังอ่ะ
มันเหมือนสไลเดอร์ช้างจะพังแล้วพวกเธอรีบออกมาเถอะอยู่ในนั้นอันตรายมากเลยนะ
ฮะ เฮ้ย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 
ผนังกำลังจะพังแล้วครูจะไปจับไว้พวกเธอรีบออกมานะ
ฮะ เฮ้ย
ผมออกไม่ได้
นายรีบช่วยเราหน่อยสิ
ฮะ
อ๋ออ๋อได้ไปแล้วไปแล้ว
ออกแล้ว โอ๊ย
ฮะ
ไปไปจะหล่นลงมาแล้ว
โจบี้บ๊อบบี้อย่าเพิ่งขยับนะอยู่นิ่งๆก่อนนะสไลเดอร์ใกล้จะพังแล้ว แย่แล้ว โทรหาปูปู
นักบินปูปูมาถึงที่เกิดเหตุแล้วปูนปูน
ว้าวว้าว
ปูปูปูรีบมาช่วยเราด้วย
ไม่มีปัญหานักบินปูปูช่วยเหลือทันทีปูนปูน ฮะ
ปูปูเสร็จหรือยัง
ใกล้จะเสร็จแล้ว พวกนายไม่ต้องกลัวปูนปูน
อ๋อ
ฉันต้องหาจุดสมดุลให้เจอ หาเจอแล้ว
โบี้
ด
บ๊อบบี้
แซนดี้
พวกเธอไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ โอ้โหฮะ ฮะ ฮะ ฮึบ
โอ้เจ๋งมาก
โชคดีที่มาทัน
เจ๋งไปเลย เด็กซนอย่างพวกเธอเล่นซ่อนหาจนสกปรกเหมือนแมวตัวน้อยเลยนะ
ปูปูเมื่อกี้นายหล่อมากเลยโฉบมาจับชิ้นส่วนอย่างเร็วเลย
ฉันคิดว่าจะโดนทับแบนแล้วซะอีก
ครั้งนี้ต้องขอบคุณมากนะเรารอดมาได้เพราะเธอเลย
ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้อง
เอลหิมะ
กัปตันปูปูปรับเปลี่ยนทิศทางเร่งสปีดติดปีก ภารกิจสำเร็จปูนปูน
ในที่สุดก็เจอนายเออเออไม่ไหวโดบี้ เอลหิมะจะหนีแล้ว
ต้องเจอฉัน อย่าหนีนะ
กลับมาก่อนเอลหิมะ เอลหิมะไปไหนแล้วล่ะ
เอลหิมะอยู่นั่น
เอลหิมะฉันมาแล้ว เฮ้ยเอ้ย ฮะ เอลหิมะ โดบี้เราลงไปช่วยเอลหิมะหน่อยไหม
โดบี้แพนดี้
ฮะ กัปตันปูปูมาแล้ว
โดบี้ แพนดี้ เมื่อกี้พวกนายจะช่วยใครอย่างนั้นเหรอ
ปูปู รีบช่วยเอลหิมะเร็ว
มีเอลหิมะจริงเหรอ
อืมใช่แล้วปูปู เอลหิมะรูปร่างเหมือนกับภาพในหนังสือเลย
เข้าใจแล้ว แพนดี้ เชื่อใจฉันได้ ปูนปูน
พวกเราก็อยากไปช่วยมันพร้อมนาย
ใช่ ปูปู
อ๋อ งั้นพวกเรามา tag team กู้ภัย เดินหน้าช่วยเอลฟ์หิมะกัน
จัดไปทีมกู้ภัยลุย
จัดไปทีมกู้ภัยลุย
ฮะท่อนซุงกลิ้งอยู่ตรงนั้น
เปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ ตรวจพบเอลฟ์หิมะอยู่ข้างใน เริ่มการกู้ภัย มือช่วยเหลือสุดล้ำทำงาน ยิ่งกลิ้งยิ่งเร็วแฮะ แย่แล้ว จะถึงหน้าผาแล้ว
เอลหิมะระวัง
ฮะเอลฟ์หิมะ ท่อนซุงติดแงกกลางซอกผาแล้ว เอลฟ์หิมะ ฉันจะลากนายขึ้นมานะ ตะขอนักบิน เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปูปูสู้สู้ปูปูสู้ตาย
ปูปูสู้สู้ปูปูสู้ตาย
ทำไมท่อนซุงกระโดกกระเดกล่ะ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอลหิมะ
กัปตันปูปูปรับเปลี่ยนทิศทางเร่ง speed ติดปีก ภารกิจสำเร็จปูนปูน
ฮะบัลลี่
ฮะ บัลลี่